ตัวใหญ่ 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 ต้นเลยไหมอ่ะ เดี๋ยวเราแพ้
ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะ
พ่อพาเล่น ปันตั้ม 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 โอ้ยปี กิน
เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูผัดฉ่าปลากดนะ ที่เราตกกันมาเมื่อวาน นี่เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลย ให้ปันตำโอเคไหม
ปันกิน
โอ้โหอยู่กัด
ปันตำแล้วปันก็ต้องกิน
เราเตรียมเยอะไหม
เยอะ
เยอะ อย่าปอกเปลือกปะ ต้องปอกเปลือกปะ
บอกเปลือกตี
ปอกเปลือกด้วยล่ะ
บอกด้วย
อ้าวตาม
ตำ ตัวแบ โอเค ก็
เผ็ดอีกป่ะ ยังไง อ่ะก็ต่อ
ค่ะก็ตรงนี้
นี่ หน้าตาเรียบร้อย เปิด
โอ้ม ตูม ลาเบิด ลาเบิดพี่ละ บี หมูใหญ่ แค่นี้ กาแฟ
ไง
กาแฟ
ร้อนยัง
ทอด กระทะ ใส่กระทะ
เอาไปกดน้ำกินมาแก้ว
อ่ะแม่ เดินน้ำกินแล้วนะ ฟังโทษหน่อย ขอบคุณค่ะ นี่ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ต้นเลยไหมอ่ะ
อืม ต้องมีช้อนนี่ไง
น้ำล้างครก ใส่น้ำมันกระเด็นใส่
ผัดในเรื่องใช่ไหม แล้วก็น้ำนั่นใส่แล้วก็ปลาใส่ อ่าเรื่องแล้ว
น้ำล้างโคก
เอาน้ำอีกน้ำไม่พอ
ฮะ โอเค
แก้วหนึ่ง เริ่มชื่นแหละ
ขอโทษครับ
เต็มหน้าเลย
น้ำลายที่นี่
น้ำเดือดแล้วใส่ปลา
ใส่ปลาเลย
ไปเลย
ใส่แล้ว แล้วมาปิด แล้วก็โดนเนื้อปลาตึงๆ ใส่ใบโหระพา
ต้องผัดให้น้ำแห้ง ต้องให้รอน้ำแห้ง
เดี๋ยวน้ำแห้งนะ
คนใส่
นี่ น้ำปลาสวยเลยจ้ะ
โอ้หอมแล้วเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
ความร้อน
ทำความร้อนเนี่ย
เยอะหมด
หอม
หอม
หอมเลยอ่ะ
น่ากินเคยเยอะ
น่ากินนะ ดูดิแอบดูดิ
น้องไม่แล้ว
โอ้ อืม อืมอืม
หอมดี
ยังไม่งวดเลย เรื่องไม่ดีอ่ะ ใกล้แล้ว ไปได้ที่แล้ว
แกได้กินแล้ว ปลาไม่ก้าง
อ่าปิดไว้หน่อย ได้ยัง โอ้เอาแล้วได้แล้ว ใส่กระชาย
ใช่
ใบมะกรูด
ใส่ โหระพา ใส่โหระพา
พูดเยอะแท้
เดี๋ยวข้าวอันนี้
ใช่ พริกไทย ไทยเด็ดลืมเม็ดๆนะ
กระเด็นไปทั่วมั่วไปหมด
อ้าวใส่
ใส่หมดเลยไหม
ใส่เลยหมดเลย
น้ำ
ยังไง
มีน้ำด้วย กระเด็นไปที่
อ่ะ อุ้ย
อะไร กระเด็นไปที่
เดี๋ยวแล้วมันน้ำจะแห้ง
เดินไปทั่ว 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 กิน
ใส่พริก เนี่ยใส่พริกแล้วดูน่ากินไหม สีแดงนี่น่ากินนะ
ไฟเบา
โอเค
อุ้ยน่ากินมากว่ะ
เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะ นี่
กิน
อันปลาลองชิมเนาะ อันน้อยเดียวปะ
เยอะ
มีกลางเปล่า อ่ะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยเลย อืม เอออร่อยจริงด้วยเนื้อแน่นนะ ถึงแม้อร่อยก็บอกอร่อยนะทำเอง <laughs> อืม อร่อยจริงครับ ไปลองกันทำทำกันดูนะ
ปลากดสดๆนะ
อืม อร่อยอร่อย ได้เอามัน แทะเลย นี่ไง กินได้